เกมดีเกียร์ดัง Steam Wallet ราคาประหยัดตังค์ซื้อง่ายส่งไวที่ Chip Store สวัสดีครับกลับมาผม Bankgarmo เกมแคสเตอร์วันนี้ก็อยู่กับโปรเจกต์60 Second หรือ 60 วิมีอะไรก็หาไปเองโอเคครับหลังจาก part ที่แล้ว เมียก็ทำ fail นะไม่ได้เรื่องอ่ะแบบ ก็อย่างที่บอกไปครับว่าจากนี้ไปจะไม่มีเมียนะผมบอกไปแล้วว่าให้โอกาสครั้งเดียวเกินพอนะครับผมนะก็เรายังคงอยู่กับภารกิจตามหา ending ใหม่ที่ยังเหลือรอดอยู่ครับผมนะครั้งนี้ก็จะมาลองดูอีกทีว่าผมจะหาได้ไหม หวังว่าจะหาได้ก็แล้วกันนะมา เดี๋ยวพูดพร่ำทำเพลงมาเริ่มกันเลย ถ้าครั้งนี้ยังหาไม่ได้ครั้งต่อไปที่ผมทำเกมนี้ผมจะทำโหมด Survival ที่มีของให้ครบครับนะ จะได้สักที ครั้งนี้จะมาพยายามแบบไม่ใช้โหมด Survival ก่อนนะโหมด Survival ก็คือโหมดที่จะมีของมาให้เราพร้อมโดยที่ไม่ต้องมาหาเก็บครับผมมันทำให้เรามีของพร้อมที่จะทำให้พอร์ต quest ได้ง่ายกว่า แต่ครั้งนี้ผมขอพยายามด้วยตัวเองก่อน เป๋ามาเป๋ามาไม่ใช่นี่วิทยุทุยมองผิดนึกว่ากระเป๋าอยู่ตรงนี้ เอาเถอะเอามาเอามามา ตู้นี่โอเค แมรี่เจนอยู่ใกล้พอดีเอามาวางเลยแม่ง3ช่อง เป๋ามา ไฟฉาย แผนที่กันก็ได้มา ของจำเป็นดีมากผมโชคดีมากเลยรอบนี้ของจำเป็นมาอยู่รวมกันหมดเลยเนี่ย เอาน้ำมาด้วยนะเร็ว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 เริ่มเสียเวลาเริ่มเสียเวลาเริ่มเสียเวลา เอ้ยมันก็เดินติดทำตูดเลยเราปืนมาโอเค เสบียงยังน้อยอยู่ตอนนี้เสบียงยังน้อยอยู่เก็บเสบียงมาหน่อยโอเค เสบียงมาเสบียงมา โอเคเสบียงเริ่มแน่นแล้วเสบียงแล้วนะลูกชายลูกชายอย่าลืมลูกชายลูกชายอยู่นี่โอเค ลูกชายมาแม่กุญแจได้อยู่โอเคอะไรวะเนี่ยไพ่โอเคไพ่เอาก็เอา หนังสือก็จำเป็นอย่างนั้นหนังสือเดี๋ยวเอาหนังสือไปหนังสือไปด้วย หนังสือโอเคศพเอ้ยไม่ทันแล้วโอเคแค่นี้พอ น่าจะพอได้น่าจะพอได้อาจจะไม่เยอะมากมายเท่ากับครั้งที่แล้ว และเมียแม่งทำเฟลแขนเมียไม่หาย ไม่เอามาแล้วครับปล่อยตายไปแล้วเมื่อกี้สมหน้าเฮ้ย ทุย น่าจะได้เยอะอยู่นะ เสบียงเต็มตู้ครับแล้วก็ของที่จำเป็นสำหรับทำ quest ก็มีพร้อมหน้ากากกันแก๊ส ชิดเอ้ยลืมไปเลยว่าต้องมีหน้ากากกันแก๊สถึงจะออกไปได้ ถ้างั้นเราจะยังไม่ออกไปหาเสบียงจนกว่าข้างบนจะปลอดภัยหรือเปล่า ไม่รู้เดี๋ยว แต่เรามีกล่องพยาบาลแต่ถ้าไม่ออกไปหาเสบียงเลยผมว่าอยู่ได้ไม่นานหรอก นะไงก็มาดูสถานการณ์ก่อนแล้วกัน กับในกระเป๋ามีกล่องพยาบาลโอเค แล้วก็รู้สึกว่าในตู้ก็จะมีกระสุน1อันโอเค ปล่อยผ่านวันแรกไปเช่นเคยครับ ไม่ได้เอาขวานมาแต่รอบนี้เราผมเอาปืนมา แผนที่พร้อม อุปกรณ์ทำ quest มีพร้อมอยู่ด้านซ้ายหมดแล้วอ่ะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรวันนี้ก็ยังไม่มีปัญหา ส่งคนออกไปไหมเหรอไม่ ยังอย่าพึ่งแล้วกันรอบนี้อย่าพึ่ง แมงมุมมันอยู่ใต้ อยู่ข้างขวาของตู้มันมีมากเลยมันทำให้เรากลัว ถึงเวลาจัดการแมงมุมเหรอใช้หนังสือจัดการแมงมุมก็ได้ครับบอกว่าแมงมุมคงไม่แท้หนังสือนะหนังสือนั้นจำเป็นอยู่ครับเพราะรู้สึกว่ามีคอมเมนต์บางท่านบอกมาว่าหนังสือจำเป็นในการทำ quest ที่จะได้ไอ ending ที่ผมต้องการดังนั้นผมไม่อยากจะเสียหนังสือไปโดยเปล่าประโยชน์และรอบนี้ อ๋อใช้หนังสือจัดการได้ใช่ไหม มันคืออาวุธที่ perfect มากเลยในการที่จะบดขยี้พวกนั้นนะนะแล้วก็เรียบร้อยนะ ระหว่างการล่าก็ไปเจอน้ำหนึ่งขวดโอเคมาริเจเริ่มหิวน้ำทิมมี่เริ่มหิวน้ำทุกคนเริ่มหิวน้ำกินน้ำกันไป แล้วก็มีบางท่านบอกว่าถ้าเกิดเราเว้นไม่ให้อาหารน่ะจริงอยู่ว่ามันไม่บอกว่ามันหิวครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ให้อาหารมันก็มีสิทธิ์ที่พวกนี้จะเหนื่อยและจะไม่มีแรงออกไปหาของผมก็จะจำไว้แล้วกัน แต่ตอนนี้เราไม่ค่อยอยากจะไปหาของไม่จำเป็นต้องให้อาหารมันก็ได้การเล่น อ๋อมันเล่นไม้ขีดไฟครับไอ้พวกนี้มันไม่มีอะไรจะเล่นกันก็เลยเล่นไม้ขีดไฟนี่ว่าเป็นไอเดียที่ดีที่ไหนได้เกิดไฟไหม้แล้วก็เราก็ต้องเลือกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องปกป้องไว้ รอบที่แล้วแผ่นดินไหวรอบนี้ไฟไหม้ มีหลายคอมเมนต์มาบอก part ที่แล้วเหมือนกันครับบอกเฮ้ยพี่ไอ้พวกเฮียนี่แม่งโง่ป่ะทำไมของแม่งจะแผ่นดินไหวทำไมไม่ช่วยกันหยิบไปแต่ครั้งนี้ไฟไหม้ว่ะครับ ถ้าเกิดไฟไหม้นี่ผมว่าเรื่องจริงแม่งก็ไปกันหมดแล้วกูจะบ่นทำไมช่างแม่งก็แล้วกันไหม้ก็ไหม้เซ็งเอาหนังสือไว้ <laughs> อะไรวะ พอมีของเยอะแล้วมันจะชอบมี quest มาบั่นทอนครับไอ้ quest ที่มันสร้างสรรค์อะไรยังไม่ค่อยจะมีมาหรอก สาดเอ้ยเสียไป2อย่างเลยทั้งกล่องพยาบาลแล้วก็วิทยุ ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรทุกคนยังไม่หิวกัน แต่กูให้กินนะ ให้กินข้าวไป ยังไม่ส่งคนออกไปแล้วกัน รอดูสถานการณ์ครับเผื่อไม่แน่ว่าข้างบนอาจจะไม่ดีอ๋อ ถ้าเกิดเหตุการณ์ข้างบนจะปกติแล้วต้องมีวิทยุเอาไว้คอยวางสัญญาทหารทหารมันจะบอกว่าเหตุการณ์ข้างบนปกติแล้วตอนที่เราใช้วิทยุแต่วิทยุผมก็พังไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ข้างบนก็จะไม่มีทางที่แก๊สมันจะหายไปเลยเนี่ยถ้าเราไม่ได้ quest ทหารเนี่ย เวยเอ้ย แม่เจมต้องการอะไรทิมมี่ยังไง ไม่มีใครต้องการอะไรทั้งสิ้นโอเค quest หน้าประตูไม่ค่อยจะมีเลยรอบนี้ ที part ที่แล้วนี่คนมาเคาะบ่อยแต่รอบนี้ไม่มีใครมาเคาะเลย กูไม่ค่อยกล้าผมไม่ค่อยกล้าส่งคนออกไปด้วย อะไรวะ เริ่มหิวน้ำหมดเลยใช่ไหมกินไป ต้องส่งคนออกไปหน่อยแล้วเดี๋ยวส่งเทสออกไปแล้วกัน มีบางคนอยู่ที่ประตูเราค่อนข้างจะกลัวแต่บางทีก็อาจจะเป็นเพื่อน หรือว่าเป็นทหารอเมริกันเปิดไหมเปิด ทุกคนครับ เพราะ quest ที่ผมต้องทำมันต้องรับทุกคน ป่วยเลย ไอ้เท็ดกูจะส่งมึงออกไปพอดีมึงก็ป่วยทันทีเลยนะ เปิดไปแล้วไม่เจอใครใช่ไหมกูเลยป่วยเลย เวน เท็ดป่วย กล่องพยาบาลก็ไม่มีใครจะออกไปข้างนอก กูบั่นไส้มึงออกไปไป นะ <laughs> เด็กงั่งเปิดประตูไปเจอป่วยพอดี ถ้าเกิดไอ้เทสมันตายก็มีหลายท่านบอกว่าถ้าเกิดผู้ใหญ่ตายหมดก็คือจะจบเลยงั้นถ้าไอ้เทสมันตายก็จบเลยเนี่ย ชิบหายแล้วเป็นความคิดที่ดีไหมเนี่ย ไม่แน่รอบนี้จะเป็นรอบที่จบเลยที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลยก็ได้ครับเนี่ย แต่ยังไม่มีอะไร นั่นไงล่ะ มี quest ติดต่อวิทยุกูเพจวิทยุพัง พวกแม่งไม่มีอะไรทำเล่นไฟไม้ขีดไฟกัน จะเป็นต้องไหม้วิทยุเลยนะไหม้พวกเสบียงก็ไม่ได้ยังพอแบ่งได้อยู่ กินน้ำไหม กินน้ำไป ขยะเราเริ่มจะส่งกลิ่นเหม็นข่าวดีคือเราไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่เราก็สามารถ ช่วยอาหารได้แต่ว่าด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างจะแย่มันมี แมลงสาบสีเขียว ยังใช้หนังสือกันไป แมลงสาบสีเขียวไม่ดีมันไม่ทำมันไม่ช่วยอะไรเอ้ากลับมาเหรอเฮ้ยไวว่ะ ว้า เท็ดขนาดมึงป่วยมึงก็ยังหาเสบียงมาได้เพิ่มเนี่ยซุปเพียบเลยดีมากเฮ้ยได้วิทยุมาด้วยเหรอ เฮ้ยเท็ด เฮ้ยเท็ด เท็ดจริงอ๋อ ดีมากเท็ดถึงแม้มึงจะป่วยแต่ว่ากูว่ามึงคงจะอยู่ได้อีกไม่นานหรอกแม่งกูไม่มีอะไรรักษามึงว่ะแต่ขอบใจที่เอาวิทยุมาให้เว้ย ทิมมี่หิวเท็ดหิวแมรี่เจนไม่ทำอะไรโอเค ทิมมี่หิวเท็ดหิวกินไป รู้สึกว่าจะมีใช่ครับอันนี้ เป็นตู้โทรศัพท์ดังอยู่ข้างนอกใช่ไหมส่งใครออกไป ทิมมี่ไป กูไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นกับแมรี่เจนได้อะไรมาบ้างไหมอ่ะ ไม่ได้อะไรกลับมาเลยอ่ะ เราตอบโทรศัพท์เราแนะนำตัวคนกลุ่มนู้นอย่างที่บอกไปใน part ที่แล้วครับ quest นี้นะ สายทางนู้นตัดไปก่อนเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้าง แมรี่เจนหิวนิดหน่อย แมรี่เจนหิวน้ำโอเคทิมมี่หิวข้าวเท็ดหิวข้าวและก็หิวน้ำด้วยโอเค ปั๊บไม่ต้องกินข้าวแล้วทั้งสองคนนี้ก็กินข้าวกินกินไปเถอะ มีเยอะ ส่งคนออกไปส่งคนออกไปด้วย ส่งใครออกไปอ่ะ ทิมมี่มันค่อนข้างจะตายง่ายนะเวลาส่งออกไปส่งแมรี่เจนออกไปดีไหมแต่แมรี่เจนก็อยากจะเก็บไว้ทำแมงมุม เก็บไว้ก่อนแล้วกัน แม่เจยังไม่เป็นไรทิมมี่ อยากจะแดกอะไรอยากจะดื่มด้วยเท็ดหิว กินกันไป ใครจะออกไป ทิมมี่ เอาอะไรออกไปด้วยเหรอ หลายท่านก็บอกว่าถ้าเกิดเอาปืนออกไปก็สามารถรอดกลับมาได้จากโจรใช่ไหม ผมจะให้มันเอากระเป๋าออกไปแล้วก็เอาปืน พร้อมกระสุนด้วยไหม อ่ะกูแถมกระสุนให้ด้วยอ่ะ ใช้เป็นป่ะปืน บอกว่าจะรอดกลับมานะกูให้มึงเยอะขนาดนี้ถ้ามึงเอาของไปเสียหมดโดยไม่รอดกลับมานะ เปรตเอ้ย นู่นเอาของไปพร้อมครับ น่าจะรอดกลับมาได้ไม่ได้เจนไปเลยไหมไม่ต้องการใช่ไหมโอเค เรามีวิทยุอยู่บางทีเราอาจจะ เราตรวจสอบสัญญาณดู หวังว่ามันคงไม่ทำให้วิทยุกูเจ๊งนะ โอเค ได้อะไรไหม ไม่มีอะไรเลยก็ดีไม่เสียอะไรเหมือนกัน ไม่ได้อะไรก็ไม่เสียอะไร น้ำหมดแล้วว่ะ สถานการณ์แบบนี้ติดต่อเหรอ ฮะอะไร ถ้าจะมีคนมาช่วยเราได้จากสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องเป็นรัฐบาลโอเค ก็ใช้วิทยุติดต่อรัฐบาลต่อไป เจอใช่ไหมล่ะมันต้องเจอแล้วรอบนี้ เรารู้แล้วรัฐบาลเจอเราแล้วเขาบอกว่าเขาจะไปถึงในไม่กี่วันโอเคมีอะไรอีกไหม ทำไมโหแม่งใช้มีแต่ quest ใช้วิทยุรัวๆเลยเว้ยผมก็ใช้วิทยุไปเรื่อยอะ กลับมาแล้วเหรอทิมมี่โหอย่างไว มึงป่วยและปืนกูก็พังกระเป๋ากูก็หายแต่ได้กล่องพยาบาลกลับมาสามารถรักษาได้โอเคครับทิมมี่มึงตายไปดีมาก การเสียสละของมึง จะทำให้เท็ดรอดแต่มึงตายโหแล้วได้กระป๋องมาด้วย ได้กล่องพยาบาลมาไม่ได้น้ำมาเพิ่มเลยเนี่ยโอ้โหแต่เสียของไป3อย่าง โอเคครับเราจะรักษาเท็ดทันทีครับเพราะเท็ดจำเป็นต่อเราทิมมี่ช่างหัวมัน <laughs> ทิมมี่หิวทิมมี่รู้สึกไม่ค่อยดีทิมมี่เหนื่อยเท็ด บน ทิมมี่คนเดียวอ่ะ กินไป แล้วเท็ดก็จะออกไปอีกรอบหนึ่งเลย เราแทบจะหายใจไม่ได้และในตู้นี้ภายในไม่กี่ชั่วโมง รู้สึกมันจะเริ่มแย่ลงอาจจะมีอะไรที่มันแปลกๆในช่องแอร์มีอะไรติดอยู่เปล่า ลองดูไหมใช้ไฟฉายส่องดู หรือใช้หนังสือจะดีกว่าวะผมจำไม่ได้แล้วไหนดีกว่า ทำอะไรได้ไหม รู้สึกว่ามันจะมีอะไรไปติดอยู่ในช่องแอร์นะ และเมื่อเราส่องไฟฉายไปเราก็เจอพวกแมลง เรื่องแย่ก็เลยยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ อ๋อแล้วก็แมลงมันก็กัดก่อนที่มันจะวิ่งหนีไปกัดใครอะไม่รู้เหมือนกัน ใครโดนกัดวะ เทสอะก็ไม่เห็นใครโดนกัดเลยเอาเหอะเอาเป็นว่ามันหนีไปแล้วนะ แมรี่เจนอยากกินข้าวน้ำด้วยทิมมี่อยากกินข้าวเท็ดก็ กินแม่งทุกคนเลยอะนะรอบนี้กูขี้เกียจมานั่งตาม เดี๋ยวเท็ดกิน นะให้น้ำด้วย เท็ดออกไป เอาอะไรออกไปไหมเหรอ ไม่เหลืออะไรให้เองเอาไปแล้ววะ ไม่ต้องเอาไปหรอกรอบนี้เท็ดออกไปเอาน้ำกลับมานะเว้ย ถ้าไม่มีน้ำนี่ถึงตายจริงๆเนี่ยบอกตรง น้ำหมดแล้วด้วยเนี่ยโอ้ย ทิมมี่ยังหิวทิมมี่มันจะกินบ่อยเกินไหม มาริเจนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกินไป มีคนมาเคาะประตูแต่เราเปิดไปดูก็เจอกระเป๋าวางอยู่ใช่ไหมเปิดเลย จังหวะนี้เปิดแม่งทุกอย่างอะ ได้อะไรหน่อยไหม ไม่ได้อะไรเลยเหรอ ไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมไม่ได้อะไรเลยชิต ทุกคนทั้งสองคนยังไม่อยากกินอะไรผ่านวันที่20ไป ตอนนี้บ้าห้องแม่งเหลือแต่เด็กกัน มีอะไรอีกไหมหิวน้ำ ทิมมี่นี่ก็หิวน้ำกันหมดเลยหูน้ำจะหมดแล้ววะ ฮะ โอเคอันนี้ ใช่นี่เป็น quest ของแพนเค้กครับใช้ไฟฉายส่องไป จะเจอตาแพนเค้ก แน่หมาเห่าห้องด้วย ได้ quest แพนเค้กมาหนึ่งอันแต่ไม่รู้ว่าคงทำแพนเค้กจนแพนเค้กมาถึงห้องเราไม่ได้ครับเพราะรู้สึกว่าผมใกล้จะตายแล้วเนี่ยตายไม่ตายแหละนะ อ๋อมีคนเอาของมาแลกอีกแล้ว นักเดินทางมาเยี่ยมเราแนะนำตัวให้กับเราแล้วของมาแลกอยากได้น้ำ เล็งน้ำไว้ก่อนเลย น้ำ4อันแลกปืน1อัน โอ้ยหน้ากากกันแก๊สแต่เอาต้องเอาน้ำงั้นเอากระดานหมากรุกที่เรามีแล้วกันขอแลกกระดานหมากรุกโหถ้ามีปืนที่ได้น้ำ4อันเลยเนี่ยแต่ผมไม่มีปืนแล้วงั้นเอากระดานหมากรุกมา เรายอมแลกกระดานหมากรุกไปเพื่อเอาน้ำมาเพิ่มเอา End เอา ทำไม End น่ะ เท็ดตายแล้วลูกเรายังอยู่เนี่ยแม่ง โอเคเราสามารถแลกได้แล้วเท็ดออกไปนานเกินแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะไม่กลับมาเรากลัวว่าเขาจะไม่กลับมา สรุปคือเท็ดออกไปแล้วตายก็คือจบ เหลือแต่เด็กก็คือแพ้ You perished เฮ้ย ค่อยไม้ขีดไฟอันเดียวเลยแม่งเฟลเลย โอเคครับก็ขอจบไปแล้วครับสำหรับครั้งนี้นะครั้งนี้ มันรู้สึกมันเป็น part ที่ fail ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับผมนะ ครั้งหน้าอย่างที่บอกไปครับว่าถ้าครั้งนี้ผมไม่สำเร็จผมครั้งหน้าผมจะเล่นโหมด Survival Easy ซึ่งจะเป็นโหมดที่เราจะมีของทุกอย่างและคนจะอยู่ครบของจนครบทุกอย่างเพื่อจะเป็นการหา ending อย่างเดียวไปเลยโดยที่ไม่ต้องมา challenge ไม่ต้องมาทำให้ลำบากอีกต่อไปนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็เริ่มจะหมดไอเดียแล้ว <laughs> เพราะมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดครับผมก็ไม่รู้จะหาไอเดียอะไรมาเล่นแล้ว ดังนั้น part หน้าน่าจะเป็น part ที่ จบแล้วสำหรับเกมนี้ครับเพราะว่า รู้สึกเกมนี้ก็จะเหลือแค่ ending นั้น ending เดียว ถ้าผมได้ ending นั้นก็คือน่าจะไม่เหลืออะไรให้ผมหาใน ending ใน DLC ที่เพิ่มมาใหม่นี้แล้ว ก็ต้องมาลองดูครับนะ โอเคครับผมไว้เจอใหม่ part หน้าผมเป็นคอมพิวเตอร์ตรงนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับฝูง